ครับก็กราบสวัสดีแมวบอมโบนกุ๊กกุ๊กเคเนียสบายที่ผมสชิวบิดปอกถอกหมดไปครับผมโอ้หายไปนานนะครับผมกับวงการคนก็ถามว่าพี่โอมเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้ไปอยู่แบบโหแต่ละจังหวัดเลยทั้งลงใต้ขึ้นเหนือภาคกลางภาคกลางคือแบบไปทั่วประเทศไทยเลยเหมือนเดินสายเลย ก็ไปพักผ่อนสมองครับคือผม ทำคลิปก็มานานแล้วไม่ได้แบบพักสักทีก็เลยพักไปช่วงหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกคนบางคนก็คิดเองเฮ้ยพี่โอมไปนั่นไปนี่ไป อะไรหรือเปล่ามาทำอะไรไม่ดีหรอคือจริงไม่ทำอะไรผมไปพักผ่อนไปเที่ยวทะเลไปอะไรเนี่ยไปตามเนี่ยก็อยากไปเที่ยวบ้างคือมัวแต่หาตังค์ หาจนแบบ ไม่ได้ไปเที่ยวได้ไปแต่ตามแบบเวลาเขาแบบพาไปอะไรเงี้ย เอาวันนี้มาถ่ายให้ดูแล้วผมก็ความคืบหน้าแล้วกันตอนนี้ผมจะมาถ่ายแบบว่า ความคืบหน้าแล้วก็บุคลากรทางร้านตอนนี้เป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างตอนนี้ล่าสุดที่ผมไป ทำช่องแต่ก่อนมันบินนะ2 ล้านกว่า sub ถ้าไม่บินตอนนี้ก็น่าจะ อันดับหนึ่งวงการรถเลย คือมันทนมันสุดนะครับอย่าว่าโม้เลยก็เห็นกันอยู่เนาะ โม้ไปเลยไหม เนี่ยผมได้เพิ่งได้โล่มาครับผม พวกได้โล่ทองโล่อะไรที่เขา ของ YouTube แบบผมนี่ได้โล่ถอกหมดไปครับโล่หำทองครับผมเพิ่งได้มานะครับผมถอกจนได้โล่นะครับผมอันนี้จะไม่ผมได้คนเดียวในประเทศไทยในอันดับหนึ่งนะครับผมนี่ก็ถอกจนแบบหมดไปได้อันดับหนึ่งก็ โชว์กันไปเลยไม่มีใครได้ง่ายของผมหรอกครับผม มาเดี๋ยวนี้มารู้จักกับทีมงานแต่ละคนเหมือนกันว่ามีใครกันบ้างแล้วก็จะมารันวงการอะไรไหม เดี๋ยวเรามารู้จักกับ น้องๆหน่อยกันอ่ะเชิญเข้ามาเลย นี่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกล้องด้วยนะครับเอ้ยสองคนเลยอ่ะปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยเอา โอ้ยเดี๋ยวคนไม่รู้จงรู้จักอ่ะมี อันนี้ถ่ายคนในคลิปเนี่ยต้องมืออาชีพแล้วมีมงมีไม้เนี่ยเอาไม้ให้ใครดี
ให้พี่ออมก็ได้
อันนี้แนะนำตัวชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อสิงห์ชื่อจริงชื่อจักรพงศ์สำเนียงหวาน
จักรพงศ์สำเนียงหวานฮะ
ใช่
สำเนียงหวาน
ใช่
แสดงว่าร้องเพลงเพราะ
ไม่พอ
อ๋อไม่เพราะอันนี้แต่งตัวสไตล์อะไรเงี้ย
ไม่รู้พี่มัน สไตล์บุรีรัมย์หรือเปล่า
ไอ้ทำไมล็อกล็อกเล็กเล็กนี่ อ๋อสไตล์อ๋อนี่คือสไตล์บุรีรัมย์เลยเนี่ย
ใช่
อันนี้เองคนที่ไหนคุณบุรีรัมย์เลย
ได้ครับพี่ คนกรุงเทพครับพี่
กรุงเทพอ๋อนี่แต่งตัวบุรีรัมย์
ใช่ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวละ
แล้วเขาก็แต่งอย่างนี้กันนะพี่
อ๋อ ก็แต่งอย่างนี้กัน
เสื้อ คนเสื้อโบราณมันจะฟิตๆหน่อยพี่
อ๋อส่งเสียส่งเสียเอ้ยพี่ว่าให้มันเหมือนเสียงนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มความเป็นเสียงได้ไหมเอ้ยเดี๋ยว
นั่นแหละ
อันนี้ก็ มา ตำแหน่งอะไรนะมาทำอะไรรู้ยัง
วิ่งอะไรแล้วก็เบิกอะไรให้
วิ่งอะไรระเบิดอะไรเนาะ อันนี้เพิ่งมาอยู่ได้กี่ถึงอาทิตย์หนึ่ง
2 วันครับ
2 วันเองเออเพิ่งมาจากกรุงเทพชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อออมครับ
ชื่ออ๋อม
ชื่อจริงเกียรติภูมิครับ
โอเกียรติภูมิเอ้ย
ประสิทธิ์
อันนี้ตำแหน่งรู้ตัวเองทำอะไรนี่
เป็นพี่เลี้ยงครับ
เออเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ครับ
โอ้นี่เองต้องใช้พี่เลี้ยงเลยเหรอ
ใช่
โอ้คือถ้าไม่เลี้ยงมันเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้เลี้ยงมันเหรอ
ไม่เลี้ยงก็ทิ้งโสเลยครับ
โอ้ขนาดพ่อแม่มันยังไม่เลี้ยงมันเลยมันต้องอยู่นี่อ๋อนี่คือ
ใช่
เอาแล้วมีอีกเลยมีไม่ได้มีแต่พวกเราเนี่ยเดี๋ยวมาวันนี้จะรวบรวมทั้งหมดเลยว่ามีใครบ้างอ่ะเชิญอีกเชิญอีกอ่ะมาพูดต่อไปเลยมาเอา ทักทายทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่โอ้นี่โอ้เสื้อใส่คิ้วเลย อันนี้มีมงมีไม่เลย เดี๋ยวคน
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
ก็บอกว่าทำไมเปลี่ยนบุคลากรทางร้านบ่อยจังเลยก็คือมันก็ไปเรื่อยๆมาไปมาอย่างเงี้ยเลยก็ทำไมถึงต้องเปลี่ยน
ยังงงอยู่พี่
ทำไมต้องงงตลอดนานขนาดนั้นจะคิดว่าจะเปลี่ยนอีกไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยเนอะ
ไปเลย
คือเปลี่ยนเพราะว่า
เพราะว่าก็ยังงงเหมือนเดิม
ชีวิตกันเราทำงานกันงงจะ มีรายได้กันยังไงยังงงกันหมดแล้ว
ใช่ก็ยังงงเหมือนเดิม
จะเป็น ไม่กล้าจดบริษัทเลยโคตรอายเลยเห็นเข้ามาบอกให้ทำ
ไม่ต้องอายมีสิงอยู่ไม่ต้องอาย
โอ้ ยิ่งอายกว่าเดิมอีก <laughs> เอาอันนี้ก็บอกกันอันนี้ชื่อเป็นเต้ชื่อเต้นะครับผมก็เป็นตำแหน่งตอนนี้เลยถ้าเป็นตำแหน่งเลยก็เป็นแต่ก่อนเป็นแอดมินนะดีกลายเป็นผู้จัดการเลยผู้จัดการร้านเลย
ครับผม ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องอวยขนาดนั้น
เรียกไปเลย
ไม่ต้องอวยขนาดนั้น
เป็นขี้ข้าพูดง่ายๆเป็นขี้ข้า
ขี้ข้าใช่ขี้ข้าใช่ใช่
ขี้ข้าหัวหน้าขี้ข้าหัวหน้าขี้ข้าก็นี่ก็ดูแลขี้ข้าทั้งหมดก็ผมเป็นหัวหน้าใหญ่ขี้ข้า
นั่นแหละ ใช่นั่นแหละ
โอ้ถ้าเรียกเป็นผู้บริหารก็ยังไงอายปากชิบหายเลยไม่น่าเป็นผู้บริหารได้อันนี้ก็จะดูแลพวกช่างที่ร้าน แล้วก็ เวลาสั่งอะไรหรือเวลาลูกค้ามาซื้อรถซื้ออะไรก็จะมาถ้าไปเจอผมก็ติดต่อคุยกับเต้ได้เลยเพราะเวลาบางทีผมจะมีแอดมินหรืออะไรรอตอบก็เขาจะเป็นคนตอบทุกอย่างรายละเอียดเวลาซื้อขายผมไม่ต้องห่วงเวลาให้โอนค่าบรรจุมาจำไม่ต้องกลัวว่าจะโกงยังไงก็ได้รถ
โกงแน่นอน
ร้านอื่นใช่ไหม โอ้ยกูจะได้โอเคอันนี้ก็เป็นช่างอ้วนอันนี้ชื่อช่างอ้วนชื่อเล่นชื่ออ้วนแหละสภาพไม่น่าชื่ออ้วน น่าจะ <laughs> ช่างอ้วนนะครับอันนี้ก็เป็นช่างที่ร้านเลยที่ประจำอยู่ที่ร้านก็เวลาผมจะปั้นรถหรือปั้นอะไรก็เวลารถทุกคัน เอาง่ายพูดตรงๆเลยคือรถบางคันที่เอามาเสนอขายผมอะที่บอกว่าทำจบ ก็ผมว่าไม่ค่อยจบหรอกจะต้องมาจบที่ร้านผมตลอดเลยร้านนี้ลูกค้าไปซื้อร้านอื่นมาก็บอกอุ้ยไม่อย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องมาแก้คือให้ช่างหรือจะเป็นคนทำก็ทั้งปั้นรถแล้วก็ทำเครื่องปั้นใหม่คือเหมือนร้านผมจะทำเหมือน คล้ายๆคิดนึกภาพพวกไทยวัสดุพวกโฮมโปรพวกอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าไปก็จะเลือกเราจะทำรถเหมือนรถโมเดลไว้เวลาลูกค้ามาซื้อมาก็ดูแบบปุ๊บเราก็สั่งรถอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็ผมจะเหมือนสร้างรถขึ้นมาเลยมันผลิตโรงงานผลิตรถขึ้นมาเลยอยากได้ดูอะไรก็บอกได้ ไม่เกิน2 อาทิตย์ผมก็สามารถทำรถออกมาขายให้เลย110 105รถเก่ารถอะไรมีหมดสั่งได้มีหมดแน่นอน เฮ้ยแต่ว่ามีคนมาใหม่คนหนึ่งเนี่ย
ใช่พี่
เฮ้ย
ใช่พี่
แม่งเองไม่น่าจะรู้จักว่ะพี่ก็ยัง เอาไงไม่ต้องหรอกเชิญหน่อยอ่ะอีกคนหนึ่งมาเชิญเชิญเชิญ เชิญครับเชิญครับ โอ้ เฮ้ย
คนใหม่หรือคนเก่าพี่
เอาใครจะจำได้ไหมเอา
ไม่
เรื่องรู้จำได้ไหม
จำไม่ได้
มาทันไหม
ไม่ทัน
เองจะว่าพวกเองเป็น รุ่น เก่าๆแล้วนะอันนี้ถือรุ่นเดะเลยเนี่ย รุ่นแรกเลยรุ่นแรกตั้งแต่ทำ ไม่เอาตั้งแต่ถือไว้ทำตั้งแต่สายชิวแบบรุ่นแรกเลยไหม
ใช่พี่
กี่ปีที่ผ่านมา
ประมาณ5-6 ปี
5-6 ปีตอนที่เราทำ YouTube แบบแรกๆเลยนะ
แรกๆเลย
เริ่มแบบมี
ตั้งแต่ช่องเก่าเรายังอยู่อะ
ช่องเก่าตอนนั้นจำได้กี่สัก
2 ล้านกว่า
2 ล้าน 2 ล้านจบที่2,200,000ถ้าไม่จบตอนนี้น่าจะเท่าไหร่คิดว่า
ต้องมีสี่แล้วล่ะมั้งพี่
โอ้ใช่
อืม
คือวงการรถเนี่ยก็คือ เอาแบบว่าเป็นแบบต้นๆเลยแล้วกัน
ใช่
ของกับYouTube แล้วกัน คือทำมาตั้งแต่คือมันจะมีคนอื่นเขาก็ทำก่อนเนาะเราก็เริ่มทำคือคอนเทนต์ถ่ายไปถ่ายมาก็คือรถแปลกหรือรีวิวรถอะไรก็จะเป็น
ใช่
ของช่องสายชิวจนมาเป็นระดับหนึ่งของประเทศไทยถ่ายไปทำมาถ่ายสุดเกินไปแหกกฎทุกอย่าง
ใช่
เป็นไง
บิน <laughs> บินตลอดกาลด้วย
เอ้ยถ้าเกิดไม่บินแบบนี้ก็คือโอ้โห
น่าจะไปไกลแล้วพี่
ตอนไปไกลแล้วครับผมคนอื่นเขาจนหมุนไปโอ้
อืม
รับโล่ทองกูยังรับรถโล่หามทองอยู่เลย <laughs> เพิ่งได้โล่หามทองมา ภูมิใจก็ภูมิใจหน่อยแหละเนาะภูมิใจ
ภูมิใจ อืม
มาแต่ว่าวันนี้ก็ทางร้านมีอะไรอยากเปลี่ยนแปลงอะไรหน่อยไหมอันนี้จะเป็น ถือว่าเป็นผู้จัดการเลยก็ต้องถือว่าลองจากพี่ ก็อยากมีอะไรอยากเปลี่ยนทางร้านอีกไหมมีอะไรพี่จะทำอะไรอีก
เปลี่ยน เปลี่ยนสิงอะ
อันเปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนการแต่งตัวมันอะ
อ๋อก็แต่งตัวสไตล์บุรีรัมย์แปลกตัวนี้
สะทุน
เอาไม่ มันก็น่ารักนะไหนลองลุกลุกลุกด้วยลุกลุกเลย
เสื้อมันฟิต
หันดูหันดูอ๋อเสื้อฟิต
เสื้อมันฟิตอืม
โอ้ไม่ได้เป็นหุ่นดีเลยนี่
เสื้อแบบ จ้าม่ำพี่
จำมั่มเด็กน่ารักด้วยนี่
เด็กน่ารัก
ทรงผมส้นตีนเลยเนี่ย จะเปลี่ยนยังไง มัน หรือว่าเราชอบอย่างนี้
ก็ชอบ
อ๋อก็ชอบเรื่องของกู ในใจก็คิดงี้เลย ในใจคิดงี้เลยนะคิดนะ ใช่ โอ้ถือมีดดาบกูว่าแต่หมู่บ้านบางระจันเนี่ย โอเคทรงได้หันดูเนี่ย ทรงคือเลย
พี่มันต้องทำอย่างนี้พี่
เฮ้ยอย่าเลยอย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะเปลี่ยนเป็นยังไงคือก็มี เป็นคนวิ่งอะไรไม่เหรอ จะทำไงให้มัน แต่มันก็ต้องยกระดับในร้านเราเนาะ
เปิดหน่อย
จะเปลี่ยนยังไงอาจจะเปลี่ยนไงขั้นแรก
แบบทรงผมมันไป
ทรงผมเหรอทำไง
ทรงนี้อันนี้มันทรงหลังไก่อะ
เฮ้ยไม่ได้เป็นช่างทำผมได้ไหมอะไรเนี่ย
ได้ช่างนี้ตัดได้ทำได้ทุกอย่าง
ไหนมีที่ตัดผมเหรอ
หวี
ไม่กันไกลอยู่ตรงนั้นพี่
กรรไกรอะตรงนั้นอะ
ไหน ไหนวะ เอาเสื้อแดงมาจากไหนเนี่ย มาทำไม
ไม่ไกล
โอ้เอายืน
เออ โอ้โอ้ อยากได้
ตอนนี้เราจะมีโซนตอนนี้เราจะทำเป็นเหมือน คล้ายๆเคยดูบุ๊กพอยไหมก็จะมีสตูแต่ละห้องการแต่งตัวห้องแต่งอะไรเรามีห้องทางนู้นดิอันนี้ไม่พูดอะไรเลยป่ะ อ๋อเราถ้าไปดูแบบดีนะมันต้องเป็นเสียนะต้องโอ้ยมีห้อยพงห้อยพระเนี่ยเอ้ย
ต้องเป็นเสียสิง
เป็นอะไรไป ไปทรงเป็นเสียนี่ฮะ นี่ โอ้ โห เฮ้ยลองถอดเสื้อไป ไม่เข้าหรอกจริง
อะไรพี่
เสื้อมันไม่เข้า
เสื้อไม่ได้เข้ากับทอง
มันติด
โอ้ยได้เฮ้ยเอ้ยได้เฮ้ยดีจริงนี่ได้ เออเปลี่ยนเสื้อไม่มีครับเอ้ยไปดูสตูเปลี่ยนเสื้อไหม ไปเต้พาเดี๋ยวเราพาดูกันแต่งตัวแต่งอะไรให้ช่วยเปลี่ยนเว้ยอันนี้เป็นพี่เลี้ยงเลยจะให้แต่งตัวให้ดูน้องนะโอ้ทำอ่ะ โอ้เฮ้ยมึงไปเข้าห้องไหนเนี่ยเฮ้ยห้องกูห้องนอนกูเว้ย ห้อง เอาจะให้มันแต่งอะไร
เอานี่ไปก่อน <coughs> สิ่งของต้องมี
แม่งมึงสัตว์เหี้ยอะไรนี่
มาทีนี้ครับผมก็จะได้ยินแค่เสียงครับ ลงใส่ดิไปก่อน
อ้าว อ๋อนี่ยังกล้าพูดนี่แหละอีกแล้ว
แท้ดิเด็กวิ่งอะไรเด็กทรงอะไรไง
เอองั้นเป็นอันนี้ทรงเด็กทรงอะไรเอ้ก็ต้องมีรถเอางี้พี่ให้รถประจำตำแหน่งเลยอันนี้แต่ละคนต้องมีรถประจำตำแหน่งหรอวะไปดูโซรถไปดูโซรถอ่ะต่อไปเด็กทรงอะไรก็ต้องเราจะ มอบรถให้คันหนึ่งเลยอันนี้คือจะให้เลือกจะเอาคันไหน
เอาคันนี้
ไม่ทรงอะไร
คันนี้แหละ
ขี่เป็นไหมเนี่ย
เป็นพี่
โอ้ แต่งตัวยิ่งขี่รถแบบอย่างนี้เข้ากันไหม อธิบายการแต่งตัวก่อนเดี๋ยวใส่ทองมาปั๊บ เสื้อฤาษี ยาพระ
ยาพาไว้ใส่อะไร
ไม่ได้ใส่อะไร
อ๋อใส่อะไร
เดี๋ยวมันไม่พอ
อ๋อเดี๋ยวคนจะดูแบบความเท่กันในตัวเราจะมีแบบมุมกล้องถ่ายนี่ไปเดี๋ยวไปดูความเท่ครับผมการเปลี่ยนแปลงทางร้านแล้วคนอยากดูคลิปอะไรก็ต่อไปผมก็จะเริ่มกับขออาทิตย์หนึ่งนะผมอยากได้อาทิตย์หนึ่งนะแต่ก่อนผมลงทุกวันเลยผมทำได้น่าจะเป็นช่องเดียวใน แต่ก่อนนะถือว่าวันหนึ่ง ลง 2-3 คลิปได้เป็นช่องเดียวเลยแต่ก่อนถ้าผมจะกลับมาทำเหมือนเดิมอยู่ที่ใจแต่ที่ทำไหมแต่วันนี้ผม พองกับไอ้เหี้ยนี่กูอยากดูกันเลย ไปลองเลยไป
เธอสาวเธอมวยเธอเซ็กซี่ทำไมน่ารักขนาดนี้บอกเลยคนนี้สเปคพี่อยากได้อยากโดนจริงๆนี่
น่ารักจริงๆนะบอกเลยว่าถูกใจใช่เลยไม่เหมือนใครเลยที่ผ่านมาไม่เหมือนเธอ
ถือว่าเท่ไหมเอาพอใจ
เท่พี่
เอ้ยที่นี่ถือว่าเป็นรถทางร้านเนี่ยเอ๊ะเอาเงินเดือนเท่าไหร่อ๋ออยากได้เท่าไหร่
12,000ไหมพี่
12,000เรากันกัญชาเอาไหม
เอาพี่
ถ้าไม่เอาเงินเอาแต่กัญชา
ได้พี่
เงินที่ได้เดี๋ยวไปทำอะไร
ก็ซื้อกัญชาพี่
หมดปอรีบไปบอกรักเธอละตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยเออฉันจะบิดหมดปอแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกัน1 ล้านปีแสงแล้วฉันจะบิดหมดปอรีบไปบอกรักเธอละตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยเออ